ฮักหวานทำเองได้อร่อยด้วย คลิปนี้เราจะมาทำชาเขียวเย็นนมสดทูโทน วัตถุดิบที่จะต้องใช้ก็จะมีน้ำร้อน 75 มิลลิลิตร ผงชาเขียวตรามือ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง นมสด 30 มิลลิลิตร นมข้นจืด 30 มิลลิลิตร และก็นมข้นหวาน 30 มิลลิลิตรครับ เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปชงกันเลย ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมน้ำร้อน 75 มิลลิลิตรครับ จากนั้นเราก็ตักผงใบชาเขียวตรามือลงไป 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ ก่อนที่เราจะเอาถุงชงชามาใช้ ก็ลวกฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนก่อนครับ จากนั้นเราก็มาสกัดน้ำชาของเรา ใช้ช้อนคนๆให้ผงใบชาเขียวโดนน้ำร้อนทั่วๆครับ จากนั้นก็ชักประมาณ 4-5 รอบครับ เสร็จแล้วก็บีบเอาน้ำชาออกมาให้หมดก็จะได้น้ำชาประมาณ 50 มิลลิลิตรครับ เสร็จแล้วก็พักเอาไว้มาเตรียมในส่วนของนมครับ เราจะใช้นมสด 30 มิลลิลิตร นมข้นจืด 30 มิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวานอีก 30 มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็มาคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เทลงไปในแก้ว กะปริมาณให้ได้1 ใน 3 ของแก้วนะครับ ไม่อย่างนั้นในส่วนของนมจะเยอะเกินไป แล้วค่อยๆเทน้ำชาเขียวลงไปครับ ก็จะเห็น2 layer ระหว่างนมสดกับน้ำชาเขียวชัดเจนครับ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูชาเขียวนมสดทูโทนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ